เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ ก็ได้ทราบมาวันนี้นะมีผู้สื่อข่าวแจ้งมานะครับอืมนะอ่านะครับผู้สื่อข่าวแจ้งมานะครับเกี่ยวกับเรื่องนะมีอ่าประชาชนนะครับโดนตำรวจโดนทหารทั้งชายและหญิงปิดปากเอามือปิดปากเอามือปิดปากล็อกคอนะแล้วก็อุ้มนะมัดจับจับตัวเพราะว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองพรรคก็ปรากฏก็จับปิดปากเลยปิดปากประชาชนเนี่ยผู้หญิงสูงอายุจับยกขึ้นนะล็อกคอนะและเสร็จแล้วก็นะอุ้มขึ้นรถหลังจากนั้นก็ทำไงฮะใช้ร่มบังในขณะที่มีการจับกุมก็กางร่มบังเพื่อไม่ให้เห็นขณะจับกุมนะผมเห็นภาพแล้วแบบรู้สึกทุเรศเหลือเกินว่านี่เราบอกประชาธิปไตยนะนายกรัฐมนตรีทนเสียงทนเสียงพี่น้องประชาชนที่มีความเห็นต่างไม่ได้นะทนเสียงพี่น้องประชาชนที่มีความเห็นต่างไม่ได้นะครับนะถึงขนาดต้องสั่งลูกน้องหรือเปล่าเราไม่รู้นะตำรวจทหารเนี่ยเอามือปิดปากปิดปากประชาชนนะครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับนะครับปิดปากประชาชนนะครับคิดดูนะเออนะมีการปิดปากประชาชนนะครับนะแล้วก็มีการล็อกคอนะปิดปากเสร็จแล้วก็เป็นไงล็อกคอนะปิดปากล็อกคอจับเราไม่รู้ว่ามีการทำร้ายร่างกายอะไรเนี่ยนะเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะก็ฝากท่านนายกนะครับว่าการกระทำของตำรวจทหารเนี่ยรุนแรงเกินไปหรือไม่นะฝากท่านพลเอกประยุทธ์ลองพิจารณาดูว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่านะครับอืมนะครับก็นะลองลองดูนะครับว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่านะครับนะท่านนายกก็บอกไม่ได้รุนแรงอะไรแล้วครับแค่คนสองสามคนนะท่านก็ไม่ได้แคร์หรือว่าให้ราคาเท่าไหร่นะแปลความอย่างนั้นที่ท่านพูดนะก็ถูกของท่านท่านอาจจะมองว่าคนเหล่านี้ทำผิดกฎหมายหรือเปล่านะแล้วก็เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องระงับการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็ความเห็นของท่านนายกพลเอกประยุทธ์ก็เราก็พูดแบบกลางๆนะท่านพลเอกประยุทธ์อาจจะมองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นมาด่านายก นะทุกคนไม่มีสิทธิ์ด่ากัน การวิจารณ์โดยสุจริตนายกไม่ว่าอะไรแต่การด่าทอที่เสียหายท่านนายกว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือเปล่า และเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือไม่ จึงเจ้าพนักงานก็ต้องทำหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และก็วิธีการดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่วิธีการรุนแรง นะเอ่ออะไรทำนองนั้นฟังจากท่านนายกให้สัมภาษณ์ นะครับว่า ท่านมาทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่คนจำนวนมากแต่มีคนแค่สองสามคน นะมายืนด่าทอหรืออะไรทำนองนั้น เพราะฉะนั้นมุมมองของท่านนายกพี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหม ว่าการที่มีคนมาด่าทอนายกแล้วเราต้องถึงขนาด มีตำรวจทหารเข้าไปปิดปาก แล้วก็จับตัว เอาร่มกลางบังเพื่อไม่ให้มีการอ่าเรียก อ่าให้เพื่อไม่ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายทอดสดหรือว่าถ่ายทำข่าว แต่มันเป็นยังไงครับ นะว่าเราก็พูดกลางๆนะครับ <coughs> พูดกลางๆนะครับ <coughs> ว่าท่านนายก มีสิทธิ์ทำไหมและควรทำหรือไม่ อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องรุนแรง นะครับอ่าก็แล้วแต่นะครับก็เพราะในประเทศไทยมีทั้งคนเชียร์ท่านนายก และคนด่าท่านนายกนะก็ไม่รู้ว่าคนเชียร์หรือคนด่าจะมากกว่ากัน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับของคุณยิ่งลักษณ์ในสมัยก่อนตอนนี้บางช่องนี่เข้ามาเปรียบเทียบนะสมัยยิ่งลักษณ์คนมาด่า คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเดินก็ไปทักทายยิ้มหวาน <coughs> เธอก็ไม่ได้ห้าม หรือปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความเห็นหรือการด่า นะครับเพราะคนเรามีทั้งคนรักและคนเกลียด สมัยคุณยิ่งลักษณ์และเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้ ก็มีคนอยู่สามคนผู้ชายหนึ่งคนเด็กหนึ่งคน นะครับและคนแก่และชาวบ้านอีกคนหนึ่งสามคน ก็มายืนเขียนป้ายด่าพรรคก้าวไกล ด้วยถ้อยคำที่เสียหายนะครับคุณช่อก็เดินเข้าไปแล้วก็พูดดีๆถามว่าผู้ชายว่ามาจากไหน นะมาทำอะไร ข้อความดังกล่าวเขียนว่าอะไรช่วยอ่านให้ฟังหน่อยหมายถึงใคร นะครับและก็ถามเยาวชนคนหนึ่งน่าจะเป็นเด็ก นะมีข้อความว่าหลอกใช้เด็กเกมการเมืองอะไรต่าง ก็ให้เด็กอ่านอ่านตะกุกตะกัก นะครับแล้วก็ให้ คุณคุณป้าอีกรายหนึ่งอ่าน ก็ปรากฏว่าอ่านหนังสือไม่ออก นะครับอ่านหนังสือไม่ออกเลยไม่รู้ว่าข้อความที่นำมาด่าพรรคก้าวไกลนั้นหมายถึงอะไร นะครับก็แปลกนะครับ ถือป้ายมาแล้วก็ เอามายืนด่าประจานพรรคก้าวไกลแต่อ่านหนังสือไม่ออก นะคุณ คุณช่อก็เลยถามว่าใครใช้มาหรือใครจ้างมาคุณช่อก็ห้ามปรามทีมงานหาเสียงต่างๆและ เอฟ ซี ของพรรคก้าวไกลว่าอย่าไปว่าเขา อย่าไปด่าเขาอย่าไปแซะเขา นะก็เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่ นะอ่านไม่ออกแต่ถือป้ายมาด่าพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้มีการจับกุมปิดปากล็อกคอเหมือนกับ นะ ตำรวจทหาร ที่ไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพลเอกประยุทธ์ นะ ดังนั้นก็อยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์นะครับว่า นะ ว่าท่านจำเป็นต้องมีพนักงานรักษาความปลอดภัยมีตำรวจทหารแต่ท่านควรจะบอก พวกหน่วยอารักขาองครักษ์ทั้งหลายว่า ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย นะประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนย่อมมีสิทธิ์มีเสียง ที่จะแสดงความคิดเห็น นะครับมีสิทธิ์มีเสียงที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับ นะฮะคนเห็นต่างก็ต้องฟังนะครับ ท่านอย่าบอกว่าแค่คนสองสามคน นะมาก่อความวุ่นวายเราควรจะให้ราคาคนพวกนี้หรือไม่ นะครับเราสองสามคน เราต้องสนใจคนพวกนี้ไหมต้องแคร์ไหมนะผมฟังท่านนายกพูดแล้วก็แนวแนวนี้ แต่ผมว่านะครับเสียงนกเสียงกา จิ้งจกทักก็ยังต้องฟังเพราะท่านเป็นนายกของทุกคนผมจำได้ท่านขึ้นเวทีท่านบอกว่า โหพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกของทุกคน หมายความว่า ไม่ว่าคนนั้นจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคนนั้นจะเลือกหรือไม่เลือก นะครับ นะครับก็ท่านก็เป็นนายกของพวกเขานะครับอันนี้ก็ก็ฝากนะ นะฝากด้วยนะครับว่าท่านนายกครับภาพวันนี้ที่เกิดขึ้นที่บ้านโป่งที่ราชบุรีเนี่ยโอ้มันดังไปทั่วโลก และดังไปทั่วโซเชียล